มีสถานการณ์ของชูคุนเด้มาพูดถึงกันหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าเชลซีแล้วก็แมนยูสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับชูคุนเด้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ รายงานข่าวจาก Diario Sport ครับรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าชูคุนเด้กองหลังวัย 25 ปีของบาร์เซโลนามีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้ครับหลังตกเป็นเป้าสนใจของแมนยูแล้วก็เชลซี รายงานก็บอกว่าทั้งสองสโมสรจากพรีเมียร์ลีกทั้งเชลซีแล้วก็แมนยูต่างสนใจเซ็นสัญญากับชูคุเด้กองหลังชาวฝรั่งเศสของบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ที่คาดว่าจะมีมูลค่าไม่น้อยกว่า 60 ล้านยูโร บาร์ซ่าครับจำเป็นต้องทำการขายครั้งสำคัญในช่วงซัมเมอร์นี้นะเพื่อที่จะแก้ปัญหา Financial Fair Play ของสโมสรครับโดยเฉพาะการปล่อยผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่มีเกินความจำเป็นอย่างน้อย 2 คนนะครับ ปัจจุบันบาร์ซ่ามีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ทั้งโรนัลด์ อาราโค ชูคุนเด อันเดรส คริสเตนเซน อินิโก มาร์ติเนส แล้วก็เปากูบาซี่ยังไม่นับรวมเกลมองลองเล่แล้วก็เอริกกาเซียที่ย้ายมาเล่นกับแอสตันวิลล่าแล้วก็กิโรนาด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาลนี้และยังมีรายงานบอกว่าบาร์ซ่ากำลังพิจารณาเปิดเงื่อนไขซื้อชาดีริอาสครับกองหลังทีมชาติโมร็อกโกกลับมาจากเรอัลเบติสด้วย ตามการรายงานก็บอกว่าเกลมองลองเล่กองหลังชาวฝรั่งเศสน่าจะเซ็นสัญญาถาวรกับทีมสิงห์ผงาดขณะที่เอริกาเซียมีโอกาสเล่นกับคิโรนาไปอีกอย่างน้อย 1 ปีส่วนอินิโก มาร์ติเนสหรือแม้แต่อันเดรส คริสเตนเซนเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ล่าสุดครับมีรายงานเพิ่มเติมว่าทั้งเชลซีแล้วก็แมนยูต่างสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับชูเด้ในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยมูลค่าราวๆ 60 ล้านยูโร เนื่องจากแมนยูกำลังมองหาตัวแทนของราฟาเอล วารานส่วนเชลซีนั้นพยายามเคยทาบทามเซ็นกับชูกุเด้มาแล้วในช่วงหน้าร้อนปี 2022 ก่อนที่ชูกุเด้จะเลือกย้ายจากเซบีย่ามาที่บาร์เซโลนาในปีนั้นนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับอนาคตของชูคุนเด้โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับเจ้าประหลัดลาออกบอกว่าสุดจัดนะครับเพราะว่ามีโอกาสแล้วนะที่นักเตะรายนี้จะมาค้าแข้งที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่เชลซีเคยอยากจะได้มากๆนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งแมนยูแล้วก็เชลซีครับต่างมองนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของนักเตะที่บาร์เซโลนาไม่แน่นอนแล้วครับ บาร์ซ่าต้องขายเพื่อเอาตังค์นะครับมาเยียวยาสโมสรตอนนี้ครับ โอ้นี่เยอะจัดเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของชูคุนเด้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม